โหยนี่ก็ตกงานมาเป็นเดือนละ ไปสมัครงานมันก็ตั้งหลายที่ ไม่เห็นมีใครรับเลยสักคน
เออใช่ ฉันว่าต้องเป็นเพราะอีแคทแน่นอนเลย ที่ทำให้เราสองคนต้องเป็นแบบเนี้ย
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าห้องเนี่ยไหนจะค่าน้ำค่าไฟอีกโหย
สวัสดีครับคุณเค เดี๋ยวคุณช่วยตามคุณอันแล้วก็คุณพาวมาพบผมหน่อยนะ
หลง นายเรียกพวกเรามามีอะไรหรือเปล่า
ต่อไปเนี้ยพวกคุณสองคนไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ พวกคุณสองคนโดนไล่ออกละ
เอ้า ทำไมวะหลง ทำไมจู่ๆถึงต้องไล่พวกเราออกด้วยล่ะ
เออใช่ นี่พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ พวกเราอยู่กันมาตั้งแต่บริษัทเปิดใหม่ๆ ถ้าไม่มีพวกเราสองคน บริษัทก็คงไม่ได้ดีขนาดนี้หรอก
อ๋อ พอเข้าใจละ พอบริษัทมีกำไรดีขึ้นมาหน่อย ถึงกับต้องถีบหัวส่งพวกเราออกเลยเหรอ ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้ถ้าพวกฉันไม่ได้คำอธิบายที่สมเหตุสมผล เรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่
ใช่ แกอธิบายมาเลยนะ
ได้ พวกมึงสองคนอยากได้คำอธิบายมากนักใช่ไหม
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวค่ารักษาพยาบาลของแม่ หนูจะหามาให้เองค่ะ แม่ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะแม่ สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมทำหน้าเครียด
ไม่มีอะไรค่ะบอส งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ๆครับ ฮัลโหลคุณอัน เดี๋ยวคุณมาพบผมหน่อยนะ
ค่ะบอส
อืม
ขออนุญาตค่ะบอส
เชิญครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะบอส
เดี๋ยวคุณเอาเงิน30,000เนี้ย ไปให้คุณแคทหน่อยนะ คุณแคทเขาก็ทำงานกับเรามานาน อีกอย่างเขาก็ตั้งใจทำงาน ขยัน แล้วก็อดทน ตอนเนี้ยแม่ของคุณแคทเขาเข้าโรงพยาบาล เงินเนี้ย ถือว่าเป็นการช่วยเหลือของบริษัทก็แล้วกัน ฝากคุณด้วยนะ
ได้ค่ะบอส
ไปได้ละ
หู เงินเยอะนี่หว่า มันจะใช้หมดหรือวะ ขอเก็บใส่กระเป๋าไปช้อปปิ้งหน่อยละกัน จะได้เสื้อผ้าใหม่แล้วเว้ย พาวเพื่อนรัก เดี๋ยวแกช่วยเอาเงิน15,000เนี่ยไปให้แคทแผนกเดียวกับเธอหน่อยนะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้แม่เขานอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล เงินเนี้ยเป็นเงินที่บริษัทเขาช่วยเหลือมาน่ะ แล้วก็บอกแคทด้วยว่าไม่ต้องไปบอกใคร
ได้จ้าไม่มีปัญหา
ขอบใจมาก งั้นไปก่อนนะ
โอเค โห เงินเยอะขนาดเนี้ย แคทคงใช้ไม่หมดหรอก เก็บไว้ใช้หน่อยดีกว่า แคท
ค่ะหัวหน้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ได้ข่าวว่าแม่เธอป่วยเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม เนี่ย เงิน5,000เป็นความช่วยเหลือจากบริษัทน่ะ
จริงเหรอคะหัวหน้า ขอบคุณมากเลยนะคะ
เธอไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก เธอไปขอบคุณบอสโน่น เออ แต่เธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครล่ะ เพราะว่าทางบริษัทไม่ได้ให้กับพนักงานทุกคน ให้เฉพาะพนักงานที่ทำงานดีน่ะ
โอเคค่ะหัวหน้า
เธอทำงานต่อเถอะ
เออบอสคะ
อ้าวคุณแคท นี่ก็เลิกงานแล้วยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังค่ะหนูอยากจะมาขอบคุณบอสอะค่ะสำหรับเงิน5,000 บาทที่บอสได้มอบให้หนูเพื่อไปรักษาแม่อะค่ะ
ฮะ 5,000 บาท
ใช่ค่ะ บอสมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ จากเงิน30,000เหลือ5,000เนี่ย ยังมีหน้ามาทวงบุญคุณอีกเหรอ เวลาแจกโบนัสก็บอกว่าเป็นเพื่อนกัน ขอเยอะตลอด กูก็ให้ แต่พอบริษัทมีปัญหา พวกมึงสองคนไม่เคยโผล่หน้าเข้ามาช่วยเลย เรื่องเนี้ยกูเก็บไว้ในใจตลอด กูไม่เคยพูด แต่ครั้งเนี้ยมันเกินไปจริงๆ แม่แค่เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาล รอความช่วยเหลืออยู่ ชีวิตคนทั้งคน โกงกันแบบเนี้ยไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันหรือไง อยากได้คำอธิบายมากนักใช่ไหม กูอธิบายให้แล้วไง พอจะไล่พวกมึงสองคนออกได้หรือยัง ออกไป
ไอ้หลง ได้ มึงจำมาเลยนะ คนเก่งๆอย่างพวกกูสองคน ไม่ง้อบริษัทมึงหรอก
ใช่ ยังมีบริษัทอีกเยอะที่ต้องการตัวพวกกูสองคน ถ้าพวกกูสองคนออกไป บริษัทมึงอย่าล้มก็แล้วกัน พวกกูจะเหยียบให้จมดิน ไป
เดี๋ยว พวกมึงสองคนออกไปแล้วเนี่ย อย่าไปบอกคนอื่นนะว่าเป็นเพื่อนกู กูอายว่ะที่มีเพื่อนขี้โกงแบบนี้ ไปได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสองคนมาสมัครงานค่ะ นี่คือเรซูเม่ของฉันค่ะ
ส่วนนี้ของฉันค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณสมบัติของพวกคุณไม่ผ่าน
ไม่รับ เชิญ
โถเว้ยนี่ก็ตกงานมาเป็นเดือนละ ไปสมัครงานมันก็ตั้งหลายที่ ไม่เห็นมีใครรับเลยสักคน
เออ ใช่ ฉันว่าต้องเป็นเพราะอีแคทแน่นอนเลย ที่ทำให้เราสองคนต้องเป็นแบบเนี้ย
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าห้องเนี่ยไหนจะค่าน้ำค่าไฟอีกโถ่เว้ย พาวกินข้าว
เออ
ข้าวแก เพราะแกหรือเปล่าวะเรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้
พอแก่หรือเปล่า
ฉันว่าเพราะอีแคทแน่เลย
เพราะมันนั่นแหละช่างเถอะกินข้าวนะ
ทำไมของแกได้เยอะวะ
ได้เท่ากันนั่นแหละ กินไป